And I know all the feelings that we shared are in the past. And I know your relationships are never.
นี่ กราบสวัสดีทุกคนหรือว่าทุกท่านที่กำลังรับชมช่องโมสาวไตแหลงแห่งเมืองซำเหนือหัวฟันนั่นเอง นี่โมก็จะพาทุกคนมา เบิ่งการตำส้มของสาวบงและบันดาหมู่คู่ที่กำลัง อยู่ในห้องนี้เนาะเขาเจ้าจะมากินนำเฮาว่าจะแซ่บหรือจะเป็นจังได น่ากินน่ารับประทานแนวใดเฮาก็ต้องไปเบิ่งไปติดตามพร้อมๆกันกับ SaoMo เลยเลยเพราะตอนนี้สาวบงก็กำลังตำอยู่เนาะไปทุกคนไปเบิ่งนำกันเลย บรรยากาศของมื้อนี้ก็จะประมาณนี้ ฟ้าฝนนี่ ฟ้าฝนฝนนี่
น้ำเต็มลิตร
ทุกคนมื้อนี้บรรยากาศก็ค่อนข้างจะดีเนาะฝนตกซอยๆก็เลยว่า บ่ได้ออกไปไสเบิ่งได้ข้าวโพดหรือว่าสาลีทางหลังโรงเรียน SaoMo ก็อัน
เขียวอุ้มสุ่ม
เขียวอุ่มสุ่มสดชื่นสดใสมากๆเลยนี่
เบิดน่ะ
ทุกคนฝนตกหยุดๆอยากถามอากาศเนาะทางลาวทางไทยเฮาเป็นจังไดเนาะช่วงนี้ฝนก็ตกอยู่ว่าถ้าตกก็คอมเมนต์บอก SaoMo เลยเน้อเพราะว่าทางเวียดนี่ฝนตกหลายทุกคนมึงไหม
ฝนตกทุกมื้อทุกมื้อ
ฝนเกือบตกทุกมื้อเนี่ยบรรยากาศ
ตะเบ
มันก็จะมีตัวแบเข้ามาเฮือนเฮาโอ้มีลูกมันแลกุ๊ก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 นี่สองตัว
ตะเบกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
ในบรรยากาศก็ค่อนข้างจะดีหั่นแหละ
ไป
เพราะว่ามันฝนเนาะ ไปตอนนี้เราก็ไปเบิ่งสาวบงอัน อ่ะ
นี่คือมักเผ็ด
ตอนนี้เราก็ไปเบิ่งสาวบงตำส้มกันเลยเลย
มักเผ็ดอัน ป้าย บ่เผ็ดบ่แม่นสาววงตามเนาะสาววงมาเผ็ด
ทุกคนตอนนี้เราก็มาเบิ่ง
ตัดแต้ม
สาวพูนโอ้ย โอ้ยยังเฮอกับอันปองน้ำเฮแล้วเนาะอันนี้ก็ผู้หนึง
สบายดี
<laughs> มาเบิ่งชาวพูนนั่นจื้อนั่นนางฟองกันเลยวันนี้ นางฟองขึ้นชื่อว่านางฟองแต่ว่านางมันบ่ฟอง
เด้อันนี้จืนเดียวแล้ว
โอ้อันนี้จืนแล้วแล้วเนาะส่วนนั้นยังบ่ทันได้จืนก็จะประมาณนี้ อีทุกคน
ต้องได้ใส่ไฟอ่อน
โอ้อันนี้ก็หน้าสาวอันเอ็มเฒ่าของเฮานั่นเองสาวงามได้เน้อ คนหัวฟันแต่แหลง ฝุ่นก็แต่แหลงมันน่ะ
ๆแล้ว แต่แรง
ถ้าแต่แหลงก็แต่เลย
แต่แรง
อ๋ออีฝุ่นก็นางสาวฝุ่นก็ไตแหลงเนาะส่วน SaoMo ก็ไตแหลง <laughs> ตอนนี้อันแม่ค้าก็ไปส่งขนมมาแล้วเนาะมื้อนี้เราก็ขนมจ่ายอีกแล้วหั่นเอง กับสวัสดีทุกคนมื้อนี้มาพบกับวงเนาะ
ครับสบายดี
นี่เราก็จะมาตำมะฮงตำมะฮุง
มาสะวงตามซะ
ตำมะฮุงอันนี้ก็จะแม่นอันเฮาอันเกียมเนาะเกียมกับมะฮุงนี่มะฮุงก็จะแม่นอัน
ไม่เผ็ดไม่ขาย
ซ้ำนี่เนาะแต่ว่า
หนังสือเลยเพิ่นเป็น
มาสะวงจิ
นี่
มาทดสอบความกรอบประกอบของ
หนัง
นางกรองเฮานั่นเองเนาะหรือว่าแคบหมูนั่นเองเนาะฟังเสียงนะทุกคน
โอ
เสียงหมากกะลาว
้
แข็งมาก กรอบดีเนาะกรอบนุ่มนวล
ว่า
เฮ็ดไอ้เลยเขาเผลอเฮาเลย
มานี่ทำมองติดตามมา
ไอ้เลยเขาเผลอเฮาเลยเนาะ
อ่ะ นี่เครื่องผสมของเราอ่ะต่อไปนี่ก็เบิ่งสะบงตำหุ่งกันเลย
ยักกะบาด
เฮียเลยมือ
เทียม ประเภทเฮาก็ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ
สาบงนี่
สามงนับมึงก็หนึ่ง
ลาตลาดคุณสุข
สามงนับมึงก็หนึ่ง
จังเลย
เนาะอันนี้ภาษาไทยเฮาเอิ้นพริกสีฟ้าเนาะ
พริกชีแดง
บ่แม่น
สีฟ้า
สีฟ้าสีขึ้นนะ
<laughs> พริก
บ่แม่นสีฟ้า
พริกสีฟ้า
นี่ พริกสีฟ้านั่นเองนี่ ขอทุกคน หนึ่งหน่วยสองสาม
แต่และอัน น้องเพชรลำจีมัน
แต่แดงเอิ้นอะไร SaoMo
แต่แรงเอิญมึงเอื้อด
มึงเอื้อดอะไร
จี้
มึงเอื้อดจี
มึงเอื้อด้จี้อันนี้เนาะแต่แดงความแต่แดงมันเอื้อดจี้
นี่ถาม ซาฟูนก็ไรซาฟูนก็เป็นแต่แหลง
อันนี้เด้อันนี้มันเอื้อดเหรอนี่อุ่น
ครับ เอื้อดเอื้อดเลยอุ่น
เอื้อดเบี้ยงก่อนอ๋ออันนี้แมันมะเอื้อดคนปุ่มเนาะมะเพ็ดคนปุ่มแต่ว่าอยู่วัดซะว่าเขาเอิ้นมะเพ็ดเวียง มะเอื้อดเวียงนับเบิ่งก่อนเด้อมีจักหน่วยอันนี้เขาจะใส่หมดเลย
หนึ่ง โอ้ ทุกคน
สุดยอด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11หน่วยเนาะมะเพ็ดเวียงน่ะเนาะพริกสีฟ้านี่
โคตรใส่หมอกันเลย
1 2 3 4 5 6 7 7ใส่11เป็นเท่าไร SaoMo เป็นเท่าไรเอ่ย
18
โอ้7ใส่11เป็น18
ก็ถึงเลยไป7บวก11ก็18
ก็ทึกแล้วสมองยักหัวซื่อๆ
ทำไมเซลเยอะอย่างนี้เบิ่งหน่อยทุกคนจะเหอะทุกคนเบิ่งตอนเฮากินเนาะจะเหอะชาวบงกินหลายเป็นพิเศษเนาะพอทานเฮ็ดอันเฟดเฮง
อันนี้หัวกระเทียมเท่านั้นเองเนาะเขาใส่ประมาณ4กีบก็ได้แล้วเนาะใส่ลายมันก็จะหึ่นเนาะ มันหึ่น
ใส่หลายก็เปลืองเนาะ
เปลืองนั่นเองเนาะมันหึ่นแล้วหึ่นแล้วก็คิ้วแล้วเนาะ
ถ้าปนแล้วก็แหละ
นี่เด้
เบิ่งสองฐานนั้นเขากำลังเฮ็ดเลยอยู่ทุกคน สาเพศนี่คือ
สาวเพชรมันนี่กำลังเพชรแน่นอน
สาว มื้อนี้ก็มีสาวหลายคนคือเก่าเนาะห้องนี้แม่นมานผู้สาวแท้ผู้บ่าวล่ะบ่มี อาสะฟูนหายตัวไปเกิดละ
เกิบมาเปิดเกิบ
อันนางอันจื้อหน้าอยู่ตะกี้บ่ปดเนาะ
ถ้าพี่เธอยังไม่ได้ขาย ซื้อ
เฮ้ สุดท้ายมา
โอ้มักเฟดเฮาหลายแท้หลายว่า18หน่วยเนาะ
ปุ้ยเด้อ
ให้เราไปฟังนำสาว
มันเห็นเครื่องกันเอล่ะบ่ เขาก็ว่าเครื่องเอ
เฟอร์บง พี่ตะล้ำก็อยากพากมันกันอีอีอีข้ามบ้านทันก็ผิดพากันแบบพากหน่อยกันฮับอันนี้จะมีพากเป็นแก๊สเฟอร์เครื่องกูบักเลยหลัง
กันบ่ฮับจักคน กันบ่ฮับจักคนพูนกันนะกันเอาแต่นำแต่เยี่ยมวันดอกพี่น้องดูบ่เอาก็พูดนั่น เอาแต่ผู้เดียวนั่นแหละ
ถ้าทำมาเครื่องไหนทำไปเครื่องใหม่กันเอา
นะทุกคน นะเอาเกลือใส่น้อยนึงเนาะใส่แต่หน่อยเดียวเอาใส่หลายมันก็จะเค็มพอยังจะเอากะปิเล่นก็ปลาแดกน้ำปลาใส่นั่นเองเนาะ
โอเคทางสาวบงบรรยายสาวบงจะบรรยายเฮียนบ
แม่นแล้ว
รรยายไว้เนาะพอสาวบงลามีโอกาสก็จะเฮ็ดคลิปเนาะ
ฮะ ต่อไปก็แม่น แป้งนวลนั่นเองเนาะหรือว่า
จะเจอมัน
ผงชูรสเนาะ
เลย
ผงชูรส
ใส่หลายแซ่บหลายเนาะใส่บงใส่สองผง
ใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยแสบหน่อยเนาะ
อันน้ำตาลค่ะเดซาเพชร
บ่ใส่บ่แสบเนาะ
ต่อไปก็แม่นน้ำตาลนั่นเองเนาะ
เครื่องใหม่แล้วก็มาเครื่องหลายมีคน
น้ำตาลนี่เราใส่
อาจารย์คือภาคเป็นชีวิต
บวงเต็มๆเลยเนาะโอเคผสมตามรางเราจะใส่ไหม
โอเค
เห็นกับมีเตย
บัดนี้เราก็ตำกันเลยทำการตำเลย
แล้วก็คือเลยนาง
อยู่นี่เท่าเอฟตักไว้ก็ได้หน่อยเนาะตำ
จะเจอ
<laughs>
มีอันแม่สไปที่ไหนกันไปอยู่เลยมือเดียวหรอก
เนี่ย นี่เราก็ตำ บดละเอียดแล้วเนาะตำยังละเอียดแล้ววันนี้ก็เป็นกะปินั่นเอง
เราจะเอากะปิใส่นะ
กะปิซื้อเนาะ
ไปนะกันท้ายลงสตอรี่กันนะ
กะปิใส่ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเนื้อมะฮุ่งเรากับปลานี่ใส่หลายมันก็จะเข้มข้นเกินไป
กันเอาเบียร์มาเชิญเช็ดเท้าแตะมันเลย
ใส่เต็มไหม โอ้ ตายสิวะมันไหวจะพอเตะนี่ก็คือปลาเดกะปินั่นเองเนาะ นี่หลังจากที่เราเอา
กะปิ
อะไรกะปิเสร็จแล้วเนาะเราก็เอามะเขือใส่เลยเพราะว่ามะเขือมันแก่ เราเอาใส่เลยใส่เข้าไป ที่จริงมันเอามะนาวใส่กวนแต่ว่ามะนาวมันเป็นน้ำเนาะเราตำแล้วมันจะดีดดีดเสตามันจะแซ่บแกนตานั้น
จอก
<laughs> เราก็เลยว่า เอามะเขือใส่ก่อน
มีเจ้าอีโบง มีเจ้าสาวทูน
เออมันไปลมน้ำเพลเลยบงนี่
อีไอบวน กระแหลงแหงอยู่ตรงนี้
คนงามเองเนาะอันนี้ก็จะแม่นสายวันคนงาม ที่สุดในประเทศ
สาวเพชรกับแม่ดาว
มันลายคนละเฮา
เออสาวงเราก็กำลังจะเฮียนเนาะ อีกไม่นานก็จะมีซองของสาวบงฝากทุกคนไปติดตามได้เด้อ
ยามใดเด้เนาะมีซองเป็นของตัวเอง ตามไปเลย ตามมะเขือให้มัน แตกๆออกหน้อยนึงเนาะบ่ต้องตำมุนหลายตำมุนหลายเราก็จะบ่ได้เคี่ยวมันก็จะบ่เสีย ปากของเราบัดนี้เราก็ มะนาวแม่น้อง นั่นเอง
มึงเล่นคือชัวสักตัว
มักเลนเอาไว้ใส่ตามหลังมันจะเละเนาะ ผู้ว่า SaoMo เราเอากาบมันใส่แดกหน่อยนึง
ให้มันหอม
ใส่ให้มันหอมมะนาวนั่นเอง
มันมีกลิ่นมะนาวออกมาหั่นเอง
ใส่ไปโลด
ส่วนทางหลังจองน้ำหันก็จะแม่นสินค้าใหม่ที่เฮามานำเสนอเนาะคนขายหันคนสองคนหันก็เป็นคนตอบแชตลูกค้าเนาะถ้าเอาอันส่งสินค้าอันจองน้ำหันเอง
เยอะนี่ทางหลัง นี่แกนมันหลายโพด
คิวมันออกเลย บอกเฮานี่ห้องกัน
แกนมันออก
มันเสร็จอาทิตย์ มันพูดที่เตรียมกัน
หอมเลยทุกคน
หอมมากๆลูกน่ารับประทานรับประชิมมากเลย
หอมมะนาว ย่างมันยังบ่แล้วเถื่อทุกคนเนาะ
นี่สาวบงก็จะงามเป็นพิเศษเนาะ
เพราะว่าสาวงตำให้กินนั่นเองเนาะคันสาวงบ่ตำแม่สาวงสิฮ้ายคือเก่า
แม่นแล้ว ถ้าบ่ตามก็จะแม่นขี้ร้ายสุดขี้ร้ายของคนขี้ร้ายก็แม่นสาวบงนี่
ซีมมือหน่อยนึงก่อนเนาะ
โอ้ย จังได
ยังจางเกลืออยู่เนาะเพราะว่าเอาเกลือใส่เมื่อกี้เขายังบ่ได้เอาน้ำปลาใส่
อ้าวครับ
เอามาปรุงใส่อีกเนาะ
น้ำปลาปลาแรงงับ
ยังบ่สุกน้ำปลาเอ้ยปลาแดก
ปลาแหลก ปลาแหลกกาสีผะสีอันเหลือง
ปลาแดก ปลาแดกเนาะ สั่นก่อนมันเข้มข้นแม่นบ่ เราจะใส่สองบวงเนาะ พัดลมเพิ่มบ่
ทุกคนที่บ้านนี่เลยบอกคน
คือคนมีบาเลยแล้วก็น้ำปลานั่นเองเนาะ อยู่เวียดใส่น้ำปลาเวียดเนาะแต่ว่ายี่ห้อใดก็บ่ฮู้
อยู่เวียดใส่น้ำปลาเวียดอยู่ลาวก็ยังใส่น้ำปลาเวียดอยู่เนาะหรือว่าน้ำปลาไทยเพราะว่าหั่นแหละทุกคน
แม่นแล้ว น้ำปลาเวียดก็น้ำปลาก็สองบวงคือเก่าเนาะ
ทุกคนก็คงจะฮู้ละอีหลีเนาะว่าสินค้าของลาวมันเป็นแนวใด
ส่วนหลายก็ของไทยและ
ของเวียด
ของ เวียดนามนั่นเอง
โอ้เบิ่งสาวพูนทางหลังหันกินนั่นในอันแคบหมูคือจะแซ่บแซ่บ
แคบหมู
กรอบมากค่ะ
ซีมมันก่อนเนอะนี่
ใช่บ่
โอเคอยู่ได
ความแซ่บแม่น
สุดยอดแม่นมีหลาย ความแซ่บแม่นมีหลาย
ปกติจะแม่นความแซ่บแม่นบ่มีเนาะทุกคนเนาะ
มามักเล่นมะเขือเทศ เนาะคือเอิ้นมะเขือเทศไทยเอิ้นมะเขือเทศเนาะ
นั่นแหละ
แต่แรงมันเล่นเนาะ
ไทยแล้วเขาเอิ้นมักเล่นลาวเขาเอิ้นมักเล่นเอามะเขือส้ม
เล่นแต่เล่นว่า แต่แลงกันมะเขือส้มกะเลย แต่แลงมะเขือส้มส่วนนั้น
มะเขือส้ม
มะเขือส้มกับมะเขือเทศมันต่างกันอะไร
เป็นก็บ่ฮู้
อู้ไทยเขาเอิ้น พี่น้องชาวไทยเขาเอิ้นอัน อะไรวะ
<laughs> ชอบมักเล่นก็มักเล่นติ อ้าวน้องเฮียนมา
ซอสมะเขือเทศเขาจิว่าซอสมักเลน
<laughs> ซอสมะเขือเทศติ
นั่นล่ะ
คิดว่าเขาเอิ้นซอสมักเล่น
เหียนมาได้เหียน
ทั่วใส่
มะทั่วยังแต่ซัมนี่เนาะเขากินกับคุณ พูดเนาะ
มันแหละ
ใส่ไปเลย มันลายคนแหละอันนี้สวงหูละสวงจะเอามาใส่
อะไร มันไปสอบแล้วบ่มี
โคกยวนเวียดนี่มันจะมีแต่โคกไม้น้อยแต่ซ้ำนี่เนาะส่วนหลายเขาบ่มักตำบ่มักหยอกหยัง
แม่นเนาะ
นี่มีแต่ซ้ำนี่เถย
เพราะว่า
ไม่รู้
คนเวียดนี่เขาเจ้าบ่มักกินตำทุกคน บ่คือคนลาวคนไทยเฮา น้อยสุดจะเห็นเขากินเพราะเขาเจ้าบ่มักกินเผ็ดเนาะ คนเวียดส่วนหลายเขาจะมักกินรส
เอฟันน่ะเบิ่งแม่
หวานรสจาง แล้วก็มักกินแกงหลายกว่า
กินแล้วจักอะไร มาบ่
ประมาณ80 ปลายพันนี่แหละ
มืดเงาตัวเองเนาะ
ดง
มืดเงาเขาเนาะ
บ่ตามสบาย
แล้วก็อันน้ำก่อนซะนี่
นี่ไปอ่างมันบอกให้ซื้อมา
โอนเงินมา ถ้าเพชรบ่มีเงินแล้วมีเงินไปซื้อ
มาเบิ่งซาบงซิมกันเลย
ที่ลองโพสขายบ้างแม่ที่ลองโพสขายบ้างแม่
โอเคอยู่
จะโพสขาย
เสียบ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 อยู่ มานี่สมมุติจะใส่นี่เลยเราจะตำใส่นี่เลยเนาะเพราะว่า เราจะใส่โคกโกโคกเราก็เต็มแล้วมันน้อยซำนี้
มาเราจะใส่นี่เลย
เฮ้อ
ใส่ไปเลย
เราจะกินตำชั่วๆนะวันนี้
บู เลย
ความเผ็ดซะเนาะนี่
ตืมตืมตืม อู้น้ำลาย SaoMo ก็เริ่มจะไหลออกมา
เริ่มจะไหลออกมาแล้ว มันเป็นน้ำสมองบ่ได้ใจสมองจะใส่อัน ซุปมือเอาเนาะ
ชูมือมาคั่น อันนี้เขาจะเอิ่นกินตำเนาะอันนี้เขาจะเอิ่นกินคน
แม่ทำสวยแล้ว
กินคน ตามเราดูเขาตามเครื่องมัน
ตามเราก็จะมาคนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตำสูตรใหม่เนาะทุกคน
สูตรอยู่เวียดนามเนาะบ่มีโคกใหญ่
ไม่ละ อันนี้จะเป็นตำสูตร
เออ
เวียดนาม
เออชอบเรียนได้ไงไทย
หรือแบบสูตรอยู่ไสก็ได้แบบว่ามันโคกน้อยเนาะเว็บเฮายันบ่เขาเอิ้นเขาเกลือเฮาก็สามารถซื้อสูตรนี้ได้เลยเกลือหั่นก็จะเข้าทุกเม็ดจนออกเค็มเลยทุกคน
เออเนาะเขา
น่ารับประทานรับประชิมมากเลย
สุดยอด
เบิ่งหน้าตาก็จะ
ประมาณนี้
หน้าตาก็
ประมาณนี้ตลอด
งามเนาะ
เอานี่จะเอาไปเซ็ต เอออันนี้
จังเลย
อืม
ไอโฟน
โอ้ย
มันอย่างนี้จะเลยผักของเรา
เปอเฟสเฟสเฮงอ่ะเพื่อตามแล้วออก
กันมา
นี่อะไรกิน
เอามาดูกันมั้ง
อ่ะ โมก็จะบ่กินน้ำเขาเอ้ยเฟซเฮงโมจะท้าให้หูเขากิน ก็จะมีบ่าวคุณมานำเสนอคลิปของโมต้อง
หอมอ่ะ
ปุลุบขึ้นจีว่าจังไดก็ฟุ้งซน
เป็นเบียงกองมาก็แข็งดาว
เบิ่งมากุอ่านเบิ่งไม้โมคุณกินได้เลยเนาะ
อ่ะผัก
เบิ่งหมาคุณกินได้เลยเนาะ ชื่อลินของไม้โมคุณก็คือหมากุนนั่นเองทุกคน
นะแล้วว่ามันยังใช้จังดี
คือจิแซ่บแซ่บใช่บ่
สุดยอด
ฟูไอ้กำเยอะๆบ้าง
ไปไม่แล้ว ไปไม่
อันนี้ก็จะเป็นการกินสมห่วมตัวของหอพักนี่เนาะก็จะมาประมาณนี้ คนอยู่ก็เลยก็มากินเม็ด บัดกินแท้ๆแล้วบ่เห็นหน้าสาวบงเนาะสาวบงเป็นผู้ตำก็เลยว่า
บ่ใส่หาไอออนอ่ะ เอาละ
ลาบ่ว่ากินถาซั่น
ความจริงมันกินอิ่มแหละตำส้มมันเป็นของเป็นยา
อืม
ถ้าบ่กินอิ่มมันแล่นขึ้นมาแล้ว
ผักกันชิ้นเนี่ยค่ะ
เบิ่งไม้หมกกุนคือกินคำเยอะแท้บ่ะ คือจิแซ่บแฮงบ่โละบ่อู้บ่ปากเลยเนาะ
ความจริงก็
สุดยอดห้าเป็ด มันเอกฝึงเอก มันแม่นมักลุงเอก
จะเปลี่ยนมุม
อืม
เคยเห็นผู้สาวเอ๊ะ
จะเฮิง
เบิ่งเด้อจะนับเบิ่ง2 4 6 7คนอันนี้ก็จะแม่นคนหัวฟันเฮาเอ็ดเม็ดเนาะ จะบ่แม่นแต่คนไม้หมู่กุนกับสาวน้อยเนาะ
แม่นแต่
สาวน้องน้อยเขาจะเป็นคนหลวงพระบางการกินส้มก็
เมืองข้าวมึงล่วง
จะแซ่บๆสร้างเมืองหลวงพระบาง
ไม่เบอร์อะไรเงี้ย
เมืองมรดกโลก ป้าคือจิแซ่บเว้ย โอ้ SaoMo ก็จะขอตัวก่อนเนอะ
แล้วก็ยาก
<laughs> เอาทุกคน อ้าวทุกท่านผู้ชมทุกคนมื้อนี้ คลิปนี้มาฮอดนี้หน้าที่นี้รายการของเฮาก็ดำเนินมาฮอดนี้แล้วเนาะโมก็จะขอตัวไปกินส้มนำบันดาสาวๆและบ่าวๆสองท่านเนาะ เบิ่งเขากินน่าจะแซ่บแบะก็เลยว่าจะขอตัวไปกินส้มนำเขาเจ้าก่อน ท่านี้ถ้าใครชื่นชอบผลงานของโมและทีมงานการกินส้มของเฮาในมื้อนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้SaoMo และทีมงานทุกๆคนให้คลิปต่อๆไปเลยเด้อ
สมเจอเป็นมือได้กิน เอาแกงแกงเจงเนี่ย
ขอขอบใจ เอาละลากองเลยลูก บ๊ายบายจุ๊บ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 
อืม อันเธอหลังจากที่กินแล้วแล้ว
เห็นมองกันคาราซัง
จากที่เรากินส้มแล้วทุกคนก็จะประมาณนี้ทุกคนก็จะนั่งปะม่อมปะแมมมื้อนี้เราก็จะพิเศษหน่อยนึงเนาะเนื่องจากแบบฝนตกเลยหั่นนะเขาเจ้าก็เลยว่า
นั่งดีๆแบบ
ไปซอก
บง ถ้าไปเอาไปคุณที่ทางไป
ต้อนเอาเวียเรือมาก็เลยว่ากินเบียร์หน่อยนึงเนาะทุกคนเคยเห็น
แอบ
บง
ไม้มงกุลกินเบียร์แหละถ้าบ่เคยเห็นก็ละเบิ่งเนาะ
ยังสามอันเลยเอา
ครั้งแรกในชีวิตพี่น้อง
ขี้ อยากจะเป็นลม
เบิ่งเนอะเบิ่งคอมเมนต์ของสาวง แน่เกลือพวกเขา
เปอ
แต่น้อยมาเห็นกินเบียร์สักเพื่อจีลองกินกันเลย
อยู่กันเลย
โอ้สวยมื้อนี้สาวฟูนก็จะมากินเบียร์เหรอเบิ่งเนาะ
อยู่กันเลย บอก
แต่เกิดมาเธอเดียวนี่เรากินเบียร์น่ะ
ถ้าว่าอยู่กันเลยอุ่นยาวแรกคือ
เนี่ย
ตำส้มเฮาก็ขายค่าที่สุดเม็ดเลย
อุ่น ถ้าว่าอยู่กันเลย
อยู่อีกกองพื้นหันวะกองตาหันวะ
นี่ ตำส้มเฮาก็บ่ยังเหลือแม้แต่น้อยเนาะ
กองตากกันเลย กองเตียงเขา
อยู่กองตานี่นี่
กินแล้วแล้วคนก็ปองลำแปลมส่วนสาววงหันก็จะกำลังไปอันสอกเบียร์อยู่ห้องสาวฟูนเนาะ
จำไปได้ที่
นึงจังมาติดตามเบิ่งสาววงกินเบียร์จะเป็นแนวใด
สปูนบ่ฮู้กินน้ำขาวสปูนก็เลยซื้อเอามาปะไว้อยู่ห้องเพราะว่า
เอามาสอนดิ
<laughs> ก่อนจะกลับบ้านแล้วเนาะทุกคนยานบ่ได้กินเบียร์เบียดก็เลยว่าซื้อมาปะไว้อยู่ห้องหันอันเวลาไรเวลาบางๆหรือเหงาเกินก็เลยว่าจะไปเยี่ยน จิบเบาๆคือกับเฮาจิบกาแฟหั่นเอง อ่ะไม้มุกุลได้กินเบียร์แล้วเป็นแนวเลยความรู้สึก
เอาขอบคุณอันนี้ก็เป็นกินอ่ะ
ก็คมคม
ลืมเสียงหัว
คม
เพราะว่าบ่เรื่องกินเนาะ
เอาไปมาเจ้าเอาไปช่วยตำส้มใช่ไหมน้องนากิน
ไอ้ ขอบคุณ
นี่เลย
เอามาทอกใส่นี่ไหมคมคม
ก็ยามนั่งมันก็แม่
อ่ะใช่ไหนเอา
เอ้ยเฮาคิ
บ่ทอกใส่เม็ดเลย
ดว่าจะกินข้าวปุ้น
เออคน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 
ตำเนาะ อ้าวตอนนี้สาววงนิรันดร์ก็มาฮอแล้วเนาะ
ปุ่น
นี่บางคนคือลำยองเว้ย ลำยองเหรอลำไยเหรอ
มาใส่ปุ่น
ลำยองสองเนาะอันนี้สาววง
เอาอันนั้นซะนี่เอาบางนาวมาบีบใส่เอาอันปลาแดก
เฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่สวยสวย
ใส่
โถยโถย อ่ะมานำเสนอเบิ่ง
มันก็เด้อ
อ่ะเบิ่ง
เบิ่งเสียงแดง
อีกมุมมองของสาววงเนาะกับบ่าวกุลมื้อนี้ ก็จะมาหลุดอยู่ 2-3 โมงนี่แหละ
เอาอันนั้นมาอีกแม่ อันนั้นอันน้องน้อยเอออัน
เบียร์เวียดพี่น้องอันนี้มัน
เหียดเอาอันนั้นเลยอีนี่
ใส่ก่อน
ยี่ห้อไซกอนเนาะอันนี้จะเป็นเบียร์ทางภาคใต้ของเวียดนามเขาเป็นซื้อมัน
เบียร์ไซโก
เป็นเบียร์ปองนะเบียร์ปองที่ราคาจะสูงกว่าหมู่แล้วเนาะประเภทเบียร์หั่นนะ
นั่นแหละ
คุณก็บ่ค่อยถนัดดอกเรื่องการนั้น เสพสารแอลกอฮอล์นี่ก็โดนๆได้สร้างสรรค์น้ำหมู่คู่ดำเทือหั่นนะ
อา
ก็เลย
ทิตย์หนึ่งหามือซื้อ
นะคุณใครลงนั่งกิน
นั่นแหละตามสาวพูนบาหั่น เราก็จะมีเกมอินเล็กๆน้อยๆเนาะในการกินเบียร์ของเราเพราะว่าบรรยากาศก็
เอาเทละอัน
บ่ให้เอาทางเทิงใครจะเอาทางเทิงออกจากเถื่อ
จะค่อนข้างเป็นใจ
เอาทางหลุมออกมาโอ้
ไปเฮามา
บ่ให้
กัน
เบิ่งสอง
เอาใส่
อิน
ท่าน
นี่ออก
ชูเกอร์กันเฟออินนี่เผ็ดละ
มาคนออกก่อน โอ้บักเนียน
ระวังเฮารุ่นไปพร้อมกันกับสาววงเนาะ แทนแทนแท
อาเท่าเราไปจับอันนั้นเห็นเลยว่า
น
เพิ่นบ่ได้จับเลย
ป้ามือมันแน่มันกินเลย
ยังบ่เฮเมา
ดังฉันเอาไอ้กระเพาะแล้วจึงจะได้กินกันเลยกัน
อ่ะบอกคุณ
เออสาวบงหลอดไปเอาบะ
บอกคุณเอา
บากุลเฮ็ดเบิ่ง
ซุปอันนี้นะ ข้าวปุ้นอันนี้
อ๋อการหูละมันจะแน่นเนาะเราต้องเอาอยู่เทิง
นะ
บอลมันเบานี่สิเนาะ
เอ้ยไม้กุลก็หลอด
<laughs> เพราะว่าเมื่อกี้สาววงเอาอยู่กลางเครื่องนี่ทั้งเครื่องมันหนักเด้มันก็ทับลงมาแน่นเนาะ
นะ ลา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 
อันนี้
เบิ่งสีหน้าของบ่าวโมงกุลนี่จริงจังสุดเบิ่งเด้อทุกคน
มันมีห่านเขาจอดชมบุรี
อืม
อืม
ห่าน
สะบงเบิ่ง
ไปมาไม่นวดว่าหาจอดน่ะบ่าหา
อืม
เธอเลยว่าเขามีอะไรห่านมันบ่
บ่น้องถามหาแล้ว
ลำบาก
เอาจังหวะดิ
เปลี่ยนแม่บอกเปลี่ยน
บ่บ่
เขาซื้อเขาตอบ
เจอต้อง
จอนเมา
อะไร
เปลี่ยน
ไหมล่ะ คือตี้เหมือนกันสั่งเป็นคือตี้เด็ก